อาศัยสภาวะของกายเพื่อให้เห็นตัณหา อาศัยรูปเพื่อให้เห็นการทำงานของจิต อาศัยกำลังของสติ สมาธิจึงเกิดปัญญา ท่านจะเห็นต้นสายปลายเหตุของกิเลส การปล่อยวางเป็นผลของการปฏิบัติเท่านั้น จะคิดให้มันปล่อยวางเองนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ ตัณหาคือเครื่องกั้นความจริง ความรู้ที่ปราศจากซึ่งตัณหา จึงพบสัจธรรมโดยแท้ จิตที่ฝึกจับทุกข์ เมื่อทุกข์นั้นเกิดขึ้นกับใจ จะย้อนมาสำรวจที่ใจของตนเอง ดูลม ดูรูปจะเห็นจิต ดูความคิดจะเห็นสมมุติ บาปบุญ ภพชาติ วัฏฏะสงสาร อยู่ในโลกแห่งจิต กิเลสกับธรรมก็อยู่ในที่เดียวกัน หากเราเฝ้ามองตนเอง เอาชนะใจตนเองได้ นี่ถึงเรียกว่า นักรบแห่งธรรม หากมองออกไปข้างนอก เราจะไม่เห็นธรรมข้างในใจ จงมองลงไปที่ใจของตนเอง ว่าตนเป็นอย่างไร ศึกษาตนเอง พัฒนาตน เพื่อพ้นออกจากตน อย่าไปเสียเวลาเฝ้ามองแต่คนอื่น ผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน ก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ อดีต อนาคต มีอยู่ในความคิดเท่านั้น ฝึกอยู่กับปัจจุบัน โดยการมีสติรู้ลมเข้าออก จนชำนาญในลมนี้ อาศัยลมเพื่อพัฒนาผู้รู้ เวลาอารมณ์ความคิดเกิดขึ้น สิ่งนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ จะมีผู้ไปรู้ความคิดอีกทีหนึ่ง คือสติ จะไม่เป็นไปในอารมณ์นั้น เห็นอารมณ์ เห็นความคิด เกิดขึ้น แล้วก็ดับลงไป เป็นธรรมดา จึงจะไม่เอามาเป็นสาระอะไรให้ใจหลง ไม่เบียดเบียนซึ่งผู้อื่น ด้วยกาย วาจา ใจ และก็ความนึกคิด ไม่เบียดเบียนตนเอง หากทั้งสองสิ่งนี้เกิดขึ้นกับบุคคลใด บุคคลนั้นย่อมเข้าถึงความดีได้อย่างแท้จริง คนที่มีสติย่อมสนับสนุนความดีของตนให้เจริญขึ้น เว้นจากการทำชั่วทั้งปวง นี่แหละ ธรรมะแห่งความเจริญ